สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ เรามาต่อที่หัวข้อ pick a card กันต่อเนอะ เป็นหัวข้อที่แบบจึกๆกันต่อเนื่องเนอะ ฟังเพลงเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็เลยแบบเออ มีแบบทำให้เรามีไอเดียในการทำคำถามเนอะ ซึ่งก็คิดว่าความรักของเรามันก็มีความหลากหลายเนอะ มีทั้งคนมีความสุขความทุกข์อะไรว่ากันไป แต่คนส่วนใหญ่ที่มาดูดวงเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์แหละเนอะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็พยายามจะหาคำถามที่ตอบโจทย์คนหลายๆรูปแบบในความสัมพันธ์หลายๆรูปแบบก็แล้วกันเนาะ หัวข้อนี้ก็เป็นอีกอันนึงค่ะ ที่เปิ้ลคิดว่าเราอาจจะไปชอบคนที่เขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าเออถ้าเกิดว่าถ้าเขาไม่มีคู่ล่ะ ถ้าเกิดเขาโสดล่ะ ตอนที่เราเจอกันอะไรเงี้ย หรือว่าณวันเนี้ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาโสดขึ้นมาเนี่ย เขาจะเลือกคุณไหมอ่า เพราะฉะนั้นเรามาดู topic นี้กันค่ะว่าถ้าเธอโสดแล้วเนี่ยเธอจะเลือกฉันไหมอะไรแบบนี้เนาะอ่ะมีให้เลือกสี่กองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อธิษฐานจิตถึงคนคนนั้นค่ะ ที่คุณอยากรู้ที่คุณอยากถามถึงว่าถ้าเกิดเขาโสดเนาะ สมมุติละกันว่าถ้าเกิดเขาโสด หรือว่าตอนนี้คุณไม่รู้หรอกว่าเขาโสดหรือไม่โสดแล้ว ถ้าเกิดเขาโสดเนี่ยเขาจะเลือกคุณไหมนะ วันนี้เป็นใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ น่ารักมุ้งมิ้งมาก อ่ะ เลือกได้แล้วเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เก็บก่อนนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียงไว้ อ่ะ กองที่หนึ่งค่ะ ตอบคำถามเลยนะว่า ถ้าเกิดเขาโสดเนี่ย เขาจะเลือกคุณไหม ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ สามถ้วย สองดาบ like the sun ว้าว เขาชอบคุณมากเลยนะ เปิ้ลคิดว่าจริงๆแล้วนะ ตอนนี้คือไม่รู้แหละว่าเขาโสดหรือไม่โสดนะ แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เปิ้ลคิดว่า สามถ้วยอ่ะ มันคือเป็นอะไรที่แบบ เป็นความรู้สึกดีเนาะ เฉลิมฉลองแฮปปี้อะไรเงี้ย แต่สองดาบคืออาจจะเป็นความลังเลในใจเขา เดี๋ยวเปิ้ลเปิดไพ่ขยายก่อน ว่ายังไง แต่คุณเป็น The Sun ของเขาเลยนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขาแฮปปี้ที่ได้คุยกับคุณอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นแสงสว่าง เป็นความสดใส อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแบบนี้ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น อัศวินเหรียญค่ะ อืม เปิ้ลคิดว่าเขาต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ถึงแม้ว่าเขาจะชอบคุณในเชิงที่บอกว่า เออ ถูกสเปค อะไรอย่างงี้เนอะ The Sun คือเขามีความสุข คุณถูกสเปค อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า มีโอกาสที่จะสมหวังลงเอย ต้องพูดอย่างงี้ว่า ถ้าเขาโสด มีโอกาสมาก สูงมากที่เขาจะเลือกคุณ แต่เขาจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ คนคนนี้ที่คุณถามถึง อาจจะเป็นคนที่คิดช้า เป็นคนตัดสินใจช้า เป็นคนที่แบบ เออ ต้องดูให้รอบคอบก่อนว่า เออ จะพัฒนาดีไหม จะแบบ มันจะมีผลเสียผลดี ข้อดีข้อเสียอะไรมากน้อยกว่ากัน อะไรแบบเนี้ยเนอะ เขาก็จะไม่เปิดเผยความรู้สึกให้คุณเห็นอย่างชัดเจนหรอกว่า ถ้าเขาไม่ตัดสินใจแล้วนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจว่า โอเค เขาเลือกคุณ เขาอาจจะชัดเจน แต่ถ้าณ ละ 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 ในระยะเวลาที่เขายังลังเลอยู่ ใช้คำนี้ เปิ้ลคิดว่าเขาอะอาจจะยังแบบยังไม่ทำอะไรกระโตกกระตากอืมอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะณตอนนี้เขามองคุณยังไงคะเปิ้ลอยากรู้นะว่าอ่ะสมมติอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตอบคำถามว่าเออถ้าเกิดเขาโสดเนี่ยเขาจะเลือกคุณไหมเปิ้ลคิดว่าโอกาสที่เขาจะเลือกอะสูงมากอ่ะขอดู The Sun หน่อยค่ะ The Sun คืออะไรเอ่ย ห้าดาบ อืมอ๋อเปิ้ลรู้ละที่เขาคิดว่าเขาลังเลเนี่ยเพราะเขาไม่แน่ใจว่า เขาจะดีลกับคุณได้ไหมหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนแบบหน้าตาดีเกินไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวว่าแบบมันจะไปกันไม่รอดเหมือนแบบคุณดูดีเกินไปอะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกงงนะว่าเออเป็นเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยหรืออีกอันหนึ่งค่ะเป็นในทางตรงข้ามคือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะก็ได้เพราะเขาอาจจะเป็น The Sun เนาะแล้วเขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเออเขาก็ค่อยๆดูไปไม่รีบไม่รีบที่จะเลือกแต่มีโอกาสที่เขาอ่ะเอาเป็นว่าเขาชอบคุณแล้วกันเนาะแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเขาโสดเขาจะเลือกคุณเลยไหมเปิ้ลคิดว่าเขา เขาต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการคิดอ่ะแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะมาเปิดสักสามใบแล้วกันเนาะตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ จะได้มา confirm ว่าหลักๆแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ Magician High Priestess สี่ถ้วย อืม The Star มันคิดว่าเขาชอบคุณนะ มันเหมือนกับว่ามันมีความชอบแต่ว่าเขาคิดเยอะอย่างที่บอกมันเป็นความรู้สึกในใจคือเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมี High Priestess ขึ้นมานะว่าเออในใจอาจจะคิดถึงอาจจะรู้สึกอยากพัฒนาอาจจะรู้สึกแบบ ชอบอะมันมีความหวังมันมี The Star ด้วยเนอะเป็นทั้ง The Sun ทั้ง The Star ในความรู้สึกของเขาเลยนะอืมเพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงค่ะกองนี้เปิ้ลตอบฟันธงก็แล้วกันนะว่าเป็นไปได้สูงว่าถ้าเกิดเขาโสดนะเขาจะเลือกคุณอืมถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะนะแต่สุดท้ายเปิ้ลก็คิดว่าเขาจะเลือกคุณเพราะว่าคุณเป็น The Star เป็น The Sun เป็นความหวังเป็นมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะมี sense สัมผัสกันก็ได้นะมันมี High Priestess ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าบางทีมันเหมือนแบบเออทำไมเราเข้าใจกันทำไมเราสื่อสารกันได้ทำไมเรารู้สึกว่าเราคลิกแล้วเข้าอกเข้าใจกันอะไรแบบนี้เนาะ อืมเปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่อะใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วเขาโสดเขาก็อาจจะเลือกคุณเป็นเป็น first priority เนาะแต่ถ้าเกิดเออเขาเลิกกับแฟนเขาโสดก็จริงแต่ว่าเขายังไม่มีกระจิกกระใจวุ่นวายกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังแบบมีอะไรที่แบบเหมือนยังไม่มีอารมณ์ที่จะมีความรักอะเขาก็จะไม่เลือกคุณคือเขาจะไม่เลือกใครเลยนึกออกไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพร้อมเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะคุณจะเป็น first priority ถ้าเขาโสดอ่าใช้คำนี้แล้วกันเนาะอ่ะต่อมากองที่สองบ้าง กองที่สองค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะว่าถ้าเขาโสดเขาจะเลือกคุณไหมนะคะสามไม้ Hermit หนึ่งไม้โห กองเนี้ยเปิ้ลคิดว่าเขาใช้เวลานะ บอกเลยว่าถ้าเกิดเขาโสดนะ เขาก็อาจจะยังไม่ได้เลือกคุณ มันเหมือนเขารอ เขาอาจจะรอคนเก่าก็ได้นะ สามไม้รอคอยอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยค่ะ สามไม้คืออะไร คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ไกลกันอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือเคยทำงานด้วยกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือว่าตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกันแบบนี้ก็ได้ แต่โอกาสเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อน เพื่อน เพื่อนในที่เรียนอะไรเงี้ย ค่อนข้างสูง สามไม้คืออะไรคะ ขอดูหน่อย สองถ้วย อืม เปิ้ลคิดว่านะ ถ้าเกิดเขา สมมติถ้าเขาไม่มีแฟนนะ ถ้าเกิดเขาเพิ่งเลิกกับแฟน มันเหมือนกับเขารอคอยความรักที่แบบจะสมหวังอะไรแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็เลือกเยอะค่ะ เขาเป็น Hermit นะ แปลว่าเขาจะคิดเยอะ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขามีคู่ใช่ไหม แล้วถ้าเขาเลิกกับแฟน เปิ้ลคิดว่าเขายังรอคนเก่าอยู่ หมายความว่ารอเพราะรักมาก รอคอยเมื่อไหร่จะกลับมาคืนดี รอคอยการแก้ปัญหา จะพยายามหาทางที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนนั้นนะ ถ้าเกิดตอนนี้นะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟน เปิ้ลรู้สึกว่าถ้าเขาโสด หมายความว่าถ้าเขาเลิกกับแฟนคนนี้เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะโสดค่ะ เขาจะรอคนเก่า อืม ที่เปิ้ลเห็นนะ อาจจะยังไม่ได้พร้อมจะเริ่มต้นกับใคร เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารัก นะ แต่ถ้าเกิดเออตอนนี้คุณไม่รู้หรอกว่าเขามีหรือเขาไม่มีอะไรเงี้ยนะ เปิ้ลก็จะบอกว่าเขาจะเป็นคนที่เลือกใช้เวลาในการ ในการหาคู่ก็แล้วกัน แปลว่าเขาไม่หมายกับการที่เขาจะโสดนาน แปลว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ต้องมีแฟนตลอดเวลา นึกออกปะ คือเลิกแล้วเขาต้องใช้เวลาทำใจพักอยู่คนเดียว เพราะเขาเป็นคนที่อ่ะหนึ่งอาจจะเป็น introvert หรือว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้ว เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องการงาน แล้วเป็นไหนไปไหนมาไหนก็ชอบแบบทำอะไรคนเดียวมากกว่าอะไรอย่างงี้เนอะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบออกไปทำกิจกรรมอะไรมากมายกับคนอื่น ถ้าไม่ใช่คนที่เรารักหรือว่าคนที่เราแบบสนิทใจด้วยจริงๆอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็รู้สึกว่าถ้าเขาโสดเขาก็อยู่ของเขาได้ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องเลือกใคร จนกว่าเขาจะเจอคนที่ใช่หรือถูกใจเขาจริงๆ เพราะว่า Hermit อ่ะเป็นไพ่ราศีกันเนาะ ซึ่งเป็นคนที่แบบเลือกเยอะเลือกมากมากเลย เป็นคนที่เป๊ะเวอร์ เป็นคนที่ต้องแบบว่าเลือกแบบที่ดีที่สุด คือถ้าไม่ได้คนที่ตรงสเปคก็คือโสด ไม่ไม่เอา นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดเจอคนที่ตรงสเปคก็คือลุย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีแฟนและเขาเลิกกับแฟน แปลว่าเขารู้สึกว่าแฟนเนี่ยคือคนที่ตรงสเปคที่สุด เขาจะรอคนเก่า เพราะฉะนั้นเขาโอกาสที่เขาจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่อย่างเร็วเนี่ยยาก แต่ถ้าตอนนี้คุณไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีเนาะ มันคิดว่าเขา คือถ้ามันต้องอยู่ว่าคุณอะตรงสเปคเขาไหม คือถ้าคุณตรงสเปคอะมันก็มีโอกาสที่เขาจะพัฒนากับคุณ แต่ถ้าคุณมีจุดที่มันไม่ตรงสเปคกับเขาอะ เขาก็ยอมโสด เออ เขาก็จะไม่เลือกคุณแบบนี้เนาะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องดู อ่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ อืม ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ สักสามใบละกันว่า เออ มันมี energy ความรักบ้างไหม ถ้ามีก็เป็นไปได้ว่าเขาจะเลือกคุณ นะ มา สิบถ้วย อ่า เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ ห้าไม้ หกไม้ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้เหรอ เจ็ดไม้ The Moon อืม Chariot คุณสองคนนี่เหมือนเป็นรักทางไกลเลยเนาะมันมี Chariot ด้วยมันมีสามไม้ด้วยเนาะแล้วมี The Moon มีความแบบเจ็ดไม้มีความไกลอะไรแบบเนี้ยอืม ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ่อมันมีความชอบนะแต่มันก็มีความต่างมันเหมือนแบบมันรู้สึกพัฒนาได้ยากมันพัฒนาไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะมี The Moon คือไม่แน่ใจ อืมไม่แน่ใจว่าต้องการอะไรป้าถึงบอกว่าถ้าเขาไม่ได้มีแฟนตอนนี้มันเหมือนเขาเลือกเยอะเลือกมากอยู่เพราะฉะนั้นถามว่ารู้สึกดีไหมก็รู้สึกดีแต่มันก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขาซึ่งเขาต้องใช้เวลาในการจะพิสูจน์แล้วก็ทำความเข้าใจว่าอะไรยังไงก่อนเนอะณตอนนี้เปิ้ลก็คิดว่าอ่ะเป็นอย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณนะมันมีสิบถ้วยนะคือรู้สึกดีคือสามารถ คือตอนนี้เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณกับเขาอะอาจจะสนิทกันอยู่แล้ว จนมันมีความรู้สึกผูกพันแบบเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงแบบคนแบบที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอจะมาจะมาเป็นแฟนถ้าหลังจากที่เขาเลิกกับแฟนมันก็มีความเหมือนแบบเฮ้ยแปลกๆหรือเปล่าในการจะพัฒนาอะไรเงี้ยเนาะถ้าเกิดคุณรู้จักกันอยู่แล้วนะในฐานะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอกาสที่จะพัฒนามันก็จะดูรู้สึกยากนิดนึงเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าสามารถพัฒนาจากคนที่เราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนอะอยู่ๆจะแบบให้การมาเป็นแฟนอะเขาอาจจะเป็นคนที่ เหมือนเลือกไปเลยอะว่าคนนี้เป็นแฟนคนนี้เป็นเพื่อนแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนนึกออกปะว่าว่าจะย้ายจากจากเพื่อนมาเป็นแฟนได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมีความแบบเออเป็นครอบครัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไปที่จะสามารถพัฒนามาเป็นแบบแฟนได้ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเขาอยู่นะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรกับเขาไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเขามีความมีความแบบไกลๆกันหน่อยมีโอกาสที่จะพัฒนาได้เนาะในอนาคตอืม ลองดูว่าคุณอยู่ในเคสแบบไหนนะคะอ่ะต่อมากองที่สามค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะว่า เขาจะเลือกคุณไหมถ้าเกิดเขาโสด คิงถือถ้วยอัศวินถ้วย The Hierophant โหอันนี้ชัดสุดขีดแบบไม่ต้องไอ้นี่เลยนะเลือกคุณแน่นอนถ้าเขาโสดเขาเลือกคุณเป็นแฟนแน่นอนเขาเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตแน่นอนมีทั้งคิงถือถ้วยคือเขารักคุณด้วยเขารู้สึกดีกับคุณมากมันเป็นไพ่ถ้วยทั้งสองใบแล้วก็มีให้ Hierophant เป็นไพ่ของความมั่นคงคนคนนี้เขาเลือกคุณแน่นอนเป็นมั่นใจเลยว่าเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเปิดให้อีกนิดนึงค่ะว่าเดี๋ยวมันจะสั้นกว่ากองอื่นเนาะว่าอะแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้คะอืมอันนี้คือเห็นแล้วล่ะว่าเขารักคุณเนาะแต่เปิดอีกหน่อยว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ The Moon ความสัมพันธ์แบบด้วยความว่าเขามีคู่แล้วอะเนาะมันก็เลยไม่สามารถพัฒนาได้แห่งวัน เออมันคิดว่าเขารักคุณนะเนี่ย สามไม้จริง หกเหรียญความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาเนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักเราสองสามคนอยู่แล้วนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกเอาเปรียบค่ะคือเขาอาจจะเอาเปรียบคุณเนื่องจากว่าเขามีแฟนมีคู่อยู่เนอะและเขาก็มาสานสัมพันธ์กับคุณกองเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีการสานสัมพันธ์กันไม่ใช่ว่าคุณไปแอบชอบเขาแล้วคุณก็ลุ้นๆว่าเขาจะชอบคุณไหมไม่กองเนี้ยเปิ้ลคิดว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ในเชิงที่คุณสองคนรู้ว่าเรารักกันแต่ว่าเขาดันมีสถานะกับคนอื่นแล้วคุณก็เลยต้องแบบอยู่ในเงามืดหรือคุณก็เปิดเผยไม่ได้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับคุณและก็ต้องใช้ความอดทน สูงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รอคอยการที่จะพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่ากองเนี่ย คือถ้าเกิดเขาสามารถเลิกกับคู่ของเขาได้แล้วเขาโสด เขาเลือกคุณแน่นอน ชัดเจนมากว่าเขารักคุณเนาะ แต่ณตอนนี้เปิ้ลไม่ได้เห็นนะว่าเขาจะมี energy ในการจะไปเลิกกับแฟน แต่หมายความว่าถ้าเขาโสดนะ ตาม topic เนาะ ถ้าเขาโสดเขาจะเลือกคุณ แต่ตอนนี้เขาไม่โสด เพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในความสัมพันธ์ที่กังวลคลุมเครือ เขารู้ตัวว่าเขาเอาเปรียบคุณนะ เพราะเขารักคุณด้วย แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ได้แต่ ได้แต่รอคอยเวลาที่เหมาะสม หรือว่าอะไรที่มันจะตัดสินใจได้อะไรอย่างงี้เนาะ มันเหมือนแบบก็ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย คือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขาจะเลิกกับแฟนอะเนาะ หมายความว่าเขาก็อาจจะ parallel คุณไปแบบมีทั้งคนนั้น แล้วก็มีทั้งคุณด้วยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอีกคนนึงอะ มันง่ายมากเลยที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ กองนี้คือแบบชัดมากเลยอะ ชอบอะ ดูง่ายเนาะ บางกองก็คือจะอ่านยากนิดนึงเนาะ กองที่สี่ค่ะ มาดูกันคนที่เลือกกองที่สี่นะว่าถ้าเขาโสดเขาจะเลือกคุณไหมนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ awakening ค่ะ อันนี้คือแบบ judgment อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว้าว เก้าไม้ สิบดาบ ว้าว อืม เปิ้ลคิดว่าคนคนนี้ ณ ตอนนี้เขามีแฟนแน่นอน คือไม่ใช่ว่าแบบคลุมเครือว่าจะมีไม่มี แต่เปิ้ลคิดว่าถ้าเขาเลิกกับแฟนนะ เขาเจ็บหนัก มีสิบดาบแบบนอน นอนเสียชีวิตอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็มีเก้าไม้ด้วย คือเขาพยายามจะยื้อความสัมพันธ์ค่ะ เขาจะพยายามไม่เลิกกับแฟนของเขา แต่ว่าถ้ามันถึงที่สุดแล้วเขาต้องเลิกกับแฟนอะ เปิ้ลคิดว่าเขาเจ็บหนัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเจ็บหนัก เขาจะใช้เวลาในการเยียวยา แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ ฉันไม่อยากมีแฟนแล้วอะ ฉันคือแบบ คือเหมือนแบบปล่อย ปล่อยแบบ ปล่อยแบบปลงแล้ว ปลงกับความรักความสัมพันธ์ คือไม่เชื่อแล้วอะว่าความรักมันมีจริง เชื่อว่าแบบ ไม่ ไม่เชื่อว่าจะมีใครรักเขาได้อีกอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็คิดว่าเขาจะต้องใช้เวลาทำใจสูงมาก เพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าถึงแม้เขาจะเลิกกับแฟนแล้ว เขาจะยังไม่มีใครเป็นระยะเวลายาวนานมาก เพราะมันเหมือนคุณเขาไม่เชื่อแล้วอะเนาะว่าแบบจะมีคนที่รักเขาจริง ความรัก รักแท้คืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็คือแบบเจ็บปวดในความสัมพันธ์จนรู้สึกว่าเออ มันอาจจะแบบไม่สามารถมีความรักใหม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งพอมันเป็นสิบดาบมันเป็นเก้าไม้นะ เปิ้ลคิดว่าคือเขาก็ค่อนข้างจะแบบทรหดอดทนกับคนที่เป็นแฟนเขาถ้าเขาจะเลิกนะ และถ้าเลิกออกมามันคือแบบแผลสดอะ แล้วมันคือต้องใช้เวลานานมากในการที่จะรักษาแน่นอน เพราะฉะนั้นแบบ คือไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าเขา เขาโสดแล้วเขาจะเลือกใคร เปิ้ลคิดว่าเขาจะคิดว่าเขาจะครองตัวโสดด้วยซ้ำเนาะ อืม ต่อมาเรามาดูค่ะ แล้ว แล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนี้ อืม แล้วเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ดูหน่อย The Fool Queen ถือดาบ แล้วก็เจ็ดไม้ อืม เก้าเหรียญคุณสองคนเป็นแบบเหมือนแบบเป็นคนรู้จักกันเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรกันหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกว่าคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะอะไรกับคุณนะแต่เขาโอเคเขาเขาเห็นว่าคุณมีความสุขคุณอยู่ได้ตัวด้วยตัวเองคุณ strong คุณ happy คุณแบบเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่แบบมีความเด็ดขาดมันมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณอะไม่ต้องมีแฟนก็ได้คุณก็อยู่ของคุณได้นึกออกปะแล้วก็โอเคเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไม่มีสถานะหรือแบบเออเป็นเพื่อนกันอะเฮไหนเฮนั่นได้คือโอเคนะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขารู้สึกเกินเลยจาก กว่าการที่จะเป็นเพื่อนใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดคุณเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่ ที่เรียนหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเฮไหนเฮนั่น แบบเป็นอิสระต่อกันนะไม่มี commitment ไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นกองนี้รู้สึกว่าเขาก็น่าจะรักผูกพันกับแฟนของเขาและกับคุณเนี่ยก็คือมองว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปเนาะและถ้าเขาเลิกกับแฟนจริงเขาก็จะต้องใช้เวลาเยียวยาแล้วก็ครองความโสดต่อไปอ่ะอาจจะไม่ได้เลือกคุณนะคะโอเควันนี้ก็คลิปสั้นๆแบบนี้เนาะแล้วก็ดูสนุกสนุก entertainment เนาะไม่ต้องกังวลหรือว่าอะไรไปมากเพราะว่ามันมีแค่สี่กองใช่ปะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องจริงจังเนาะถ้าฟังแล้วไม่ชอบไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนี้เลยค่ะไม่ต้องเก็บไปไปไม่ไม่ต้องเก็บไปคิดเนาะเพราะเป็นดวงของคุณมันไม่ใช่นะแต่ถ้าเกิดเออฟังแล้วมันโอเคเป็นกำลังใจในการที่จะแบบเดินหน้าต่อไปหาแนวทางที่เราจะทำอะไรอย่างงี้เนาะก็โอเคแต่เปิ้ลก็ไม่ได้แนะนำนะว่าถ้าเกิดคุณมาดูในกรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้วแล้วแบบเราจะไปแช่งให้เขาเลิกกับแฟนอะเปิ้ลก็คิดว่าทุกคนคงจะไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะว่ามันจะเป็นการต่อกรรมแล้วทำให้คุณมีความรักที่ไม่สมหวังสักทีเนาะแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะเดินหน้าไปคุณจะเจอคู่ที่ดีของคุณมันเหมือนจะยกระดับจิตของคุณเนาะแล้วคุณจะไปเจอคนที่ดีในอนาคตนะคะโอเควันนี้จบไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ